Good morning ครับ วันนี้เช้าวันนี้ เอ่อ เช้าวันที่อะไรวะสามมั้ง ของการเดินทาง เดี๋ยวผมจะนอนให้ดูครับ นี่เมื่อคืนผมนอนอย่างนี้ครับ แล้วก็ดูพระจันทร์ พระจันทร์สวยมาก นอนไปดูบอลไปฮะ
อืม
อากาศประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศาตอนนี้ถือว่าใช้ได้เลย นะครับ รีวิวหน่อยครับ
หลับไหมลูก
หลับมาก หลับสบายมาก
ภาพมุมสูงพ่อว่า
นะ
เมื่อกี้เนี่ย ทำนี้ฉากไว้
โอเคครับ นี่ก็คือ breakfast ของเรานะครับ ไหนรีวิวหน่อยครับ
ไม่รีวิวเพราะยังไม่แต่งหน้า
ไหนครับ ไหนรีวิวการแต่งหน้าวันนี้หน่อยครับเริ่ม
เดี๋ยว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 สวัสดีค่ะมื้อเช้าค่ะ ข้าวต้มไข่กระทะแล้วก็อาหาร ไส้กรอก
ยังไงคนนี้
สาพี โย วิวัหันสันตุสัพ จะปลอบใจ
ยังไง เกิดอะไรขึ้น
โอ้ยจะไปเปิดจะไปเปิดก็เปิดร่มไง
จะไปเปิดร่มกินอยู่ดี
ไปเดินเตะร่มเขา
กินอยู่ดีๆจะไปเตะจะจะเปิดร่ม
ไหนรีวิวการเตะร่มสิ
โอ้
ดีไม่เตะแล้วหน้าขมำ
เอายัง โอเคครับ วันนี้เราจะมาทำ กาแฟกันนะครับ โดยที่เราจะทำจากเม็ดกาแฟสดๆเลยนะครับผม เอาเยอะเอาน้อยอะกี่ช้อนดี สดๆไง นี่ครับ หมุนอย่างนี้ครับ ผงกาแฟหน้าตาแบบนี้ครับ แล้วเราก็จะใส่ลงไปในนี้ครับ
ทีละน้อย ดูสี พอก่อน
แค่นี้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะจืด เหมือน เหมือนกาแฟโบราณน่ะนี่ก็ใช้ถุง
อ๋ออย่างนี้
น้ำลวกไปลวกมา นี่คือถุงเปลือกเนี่ย
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาชมสวนส้มครับ
เนี่ยไม่ต้องไปไกลตรงเนี้ย
โอ้ ส้มคือสดแบบเฮ้ย
เออ กิแกะกินได้เลยครับพ่อ
อันนี้ของปลอมนะครับ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ของปลอม
อันนี้ของปลอม
นี่ของปลอมหมดเลย
มีหลอกอีก
หลอกด้วย
นี่
เดี๋ยวแกะกินสิ
ปลอม ปลอม
โอ้
ก็ปลอมไอ้เหลืองๆนี่ปลอมมันต้องสีเขียว
ปลอม
เอาไว้ถ่ายรูป
อันนี้เอาไว้ถ่ายรูปนะครับ ปลอม
ก็พร้อมหมดเลยลูกอ่ะแม่วางหูนะ
ปลอม
อืม
โอเคเดี๋ยวผมจะมาสาธิตการเก็บส้มที่ถูกวิธีนะครับอันดับแรกเราต้องหาส้มที่
สีเป็นส้มใช่ไหม
ส้มๆหน่อย อืม
อ่ะเดี๋ยวมาชิมดิแกะชิมดิ
อ่าครับ
จะเปรี้ยว
เราจะมาชิมกันสดๆนะครับหลังจากการปอกเปลือกครับเราจะมาชิมกันดีกว่าว่า ส้มสดๆจากต้นเนี่ยมันเป็นยังไง
เป็นไง หวานไหมตูน
ฝาดมากอาจจะเป็นเพราะว่าผม
มันต้องลืมยังไม่ลืมต้นมั้ง
เพิ่ง
นี่
เพิ่งแปรงฟันมา
ต้องนี่ต้องนี่
อ่าครับตอนนี้เราก็กำลังถ่ายที่
ละลายแบบ ละลายแบบไม่เห็น
เอ่อป่าสนนะครับ
เห็นแนวต้นไม้
โอเคครับเราก็มีช่างกล้องประจำตัวนะครับ กำลังถ่ายเอ่อคุณแม่ของผมนะครับ ที่สวนสนนะครับผม
ข้างในนี้นะคะ โอ้สวยใส่ที่นะคะ เยอะหมดเลยนะคะ
อ่าแม่ตัวนี้ตัวอะไร
เออไม่ลงไก่วะ
นกการเวก
โอ้สวยเลยตูนท้องฟ้าสดสวยมากอ่ะ
สายก็แม่น
วัดต่อนะครับ ก็ทางนี้ก็จะเป็น วัดหลังคาน้ำเงินเต็มไปหมด แต่ว่า อันนี้สวยครับ ทำจากไม้อารมณ์เหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย โอ้ยสวยมากเลย เป็นช้าง ที่ตัวเป็นไก่นะครับ พญานกหัสดีลิงสิงห์สไปลา สีจีนนะครับ โอเคครับ พาไปชมโอ้ดูครับแผนกล้อง เจดีสีดำนะครับ เฟี้ยวมากเลยครับผม ตอนนี้เราก็ถึงน้ำตกหมอกฟ้าแล้วครับ เราเดินอีกประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรก็จะถึงนะครับผม
โอ้พอดีหิวนี่ก็กินมื้อนั่นเลย เอาที่ในเมืองเขา อากาศเย็นไม่ตูน
อากาศเย็นมากครับคุณผู้ชม เอาละครับก็ถึงน้ำตกแล้วครับโอ้โหสูงมาก ตกแรงด้วย
คล้ายๆกับน้ำตกที่ปู่ถ่ายให้ตอนหนึ่งน่ะ
ก็อยากลงเล่นน้ำน้ำมากแต่ว่าไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนนะคือแบบว่ามีคนเล่นแบบว่าเต็มเลย แล้วแบบว่าน้ำแบบว่ามีเรนโบว์ที่แบบปลายน้ำด้วยนะฮะไม่รู้ว่ากล้องจับได้หรือเปล่า นี่ครับเห็นเป็นเรนโบว์เรนโบว์ด้วยนั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม รีวิวที่พักมาติดล้านนานะ เดี๋ยวผมพาไปคุณผู้ชมไปดู เอ่อห้องน้ำก่อนนะครับไฟเขาตรงไหนบ้าง เราจะรีวิวกันแบบสดๆนะครับ นี่ป่ะ เอ๊ะอ๋อต้องเสียบบัตรก่อน <laughs> เราต้องต้องมาฉลาดนะครับ อ่ามาแล้วครับคุณผู้ชม นี่นะครับ ก็จะมีอ่างอาบน้ำนะครับ
โอ้
โอ้แล้วก็ตกแต่งกันแบบสไตล์ไทยโบราณนะครับมี
อ่า อ่าอ่า
การตกแต่งแบบมีกลิ่นอายของความเป็นเอ่อเมืองเหนือนะครับ อันนี้ก็จะแบบว่าให้สไตล์แบบว่าอาบน้ำในแบบว่าบ้านดินเผานะครับผมอ่าครับต่อไป
อ่า
ในส่วนของ
อันนั้นห้อง
ห้องนอนนะครับโอ้โห
วางห้องสามศูนย์ศูนย์หนึ่งเลยครับเก็บห้อง
เอ่อออกแบบเหมือนสไตล์ไทยเดิมนะครับโซฟาไว้
โอ้
ชมวิวบรรยากาศในโรงแรมได้ครับแล้วก็เป็นสระน้ำของโรงแรมนะครับ
อืม
พามโอ้โห กว้างมากครับคุณผู้ชม
โอ้ ใหญ่มาก
อ๋อตกแต่งสไตล์ไทยเดิมอยู่แล้วโอ้เดี๋ยว
อือหือ
โอ้เป็นสอง part section กันนะครับ
อือหือ
ทางนี้ก็จะเป็นโซนโซฟาครับเอาไว้นั่งเล่นได้ครับ
อืมโอ
โอ้วิว
้
ทางนี้ก็จะเห็น แม่น้ำปิงนะครับ แล้วก็มีลานกินข้าวด้วยครับ
มองไม่เห็นแสงมันจ้า เออ
ตอนเย็น
โอ้โหสองฝั่งเลยอ่ะโอ้โหอย่างร้อนเลย
มีสองฝั่งครับเชื่อมกันสองฝั่ง
โอ้โห
Master Bedroom นะครับก็จะมี
โอ้โห
หลังคาด้วย
พ่อเขามีที่นอนแล้วตรงนั้นน่ะ
อ่ามีทีวีด้วยนะครับผม ส่วนการพับผ้าขนหนูของที่นี่ก็จะเป็นแบบพับแบบรูปเอ่อ
ช้าง
ช้างน้อยนะครับ โอ้โหห้องน้ำนะครับอ่าห้องน้ำก็จะตกแต่งสไตล์เดียวกับที่เหมือนกับห้องน้ำของผม
แบล็กสมุยนี่เป็น signature เมนูคาเฟ่ของ ร้านชิดลมนะครับ ประกอบไปด้วยมะพร้าวปั่น นี่มะพร้าวปั่นราดด้วย ช็อตเอสเปรสโซ่
อ่าละครับ
ปา
เออหน้าตาดี
ด
โอ้นี่ดูด้วยดูด้วยสวยไหม
โอ้
เอ้ยขึ้นมาด้วยเออสวยสวย
เหมือนภูเขาไฟเลย
เสร็จแล้วเราก็
เดี๋ยวท็อปปิ้งด้วยนี่
ท็อปปิ้งด้วย โรบัสต้า
นี่คือพาสต้า
เนี่ยนะฮะคุณแม่ เฮ้ยเราไม่มีที่โรย
นี่มาอันนี้อันนี้นี่พอนี่อ่ะ
อืม
ไว้
ไม่เป็นไร อืมอืมอร่อยมากนะโรบัสต้า
มันคือ ชื่นใจไหม
อ่าเยี่ยมเหมาะกับเป็น signature ครับ
อ
อืมอ่าให้ลูกชิมมาก
ื ม
อ่าป่าป่า
ตอนนี้อาหารชุดแรกก็มาแล้วครับเป็นอะไรครับอันนี้สองอันนี้
หมูทอดน้ำปลาหมูสามชั้นทอดน้ำปลา
แล้วเนี่ยครับ
ต้ม
ต้ม
ต้มอะไรก็ต้ม
ปลากระพง
ไหน
ใบยี่หร่า
กินรู้สึกยังไงครับ
อร่อยเหมือนกันค่ะ
<laughs> ครับก็คืออันนี้ก็คือ cheese platter นะครับ
กินเป็นเหรอ
ไม่รู้หรอกลองดูอันนี้ส่วนนี้เป็นอะไรนะครับอันนี้คืออะไรคนสั่ง
ไก่ก็และ
เป็นอาหารของภาคใต้นะครับ
แล้ว
เรากำลังเดินไปที่ สะพานอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้เดินสดๆยี่สิบสองนาทีนะ
โอ้แสงดี
โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่คลองแม่ขางนะครับ ครับกระจก
อ๋อ
ที่นี่ก็ให้ feel เหมือนเอ่ออยู่ญี่ปุ่นนะครับ
โดเรมอนป่ะ โนบิตะ ก็ไม้ขาด น้ำไม้ขาดเนี่ยแล้วเด็กก็มาเขียนเนี่ย โอ้โห โอ้โหน่ารักจัง ช่างแต่งนะ ปูนปูนเปลือยโอ้โห โอ้โห นี่ห้องน้ำด้วย ที่จุดหก ต้องไปยืนบนสะพานป่ะ
อืม
เขาคงเปิดทั้งเดี๋ยวพอสักมืดน่าจะเปิดหมดแล้วนะ
อืม
เห็นเสื้อแล้วแต่ไม่มีเชียงใหม่ Just อืม ฝั่งนี้ไม่ได้เนี่ย ฝั่งนี้ก็เห็น
ขาเย็นใส ดุดน้ำใจชายหญิง
แดงและสีแครอท ลา ลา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  ไอ้เธอเล็กดี
อ่ะอ่ะ
ผักมีวิตามิน
ตั้งข้างเด็กเลยตูน
ไม่ต้องกินของแพง เอาฉลองเอาไป ลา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 
ใหญ่เลย เช้าอ่ะ
โอ้ เอาละครับ ก็จะมาลองสูตร อุ๊ย หลอดลวก <laughs> ไม่เป็นไรครับ เรากินแก้วสดๆก็ได้
รสชาติเป็นไงครับ
กำลังนึกอยู่
เขาเรียกอะไรเมนูนี้
จำไม่ได้รู้แค่ว่าเสาวรส
ระวังหงายท้องกิ้งลงน้ำนะ
ตอนนี้ก็ breakfast นะครับ กินกันเรียบร้อยแล้ว จะไปไหนครับวันนี้
ลูกบอกจะไปไหว้พระ
อีกแล้ว นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Mushroom Cafe นะครับ ก็สไตล์การตกแต่งก็จะเป็น ธีม โอบล้อมด้วยธรรมชาติ ลองขึ้นไปดูข้างบน โอ้โห ต้นไม้เต็มไปหมดนะครับ ก็คือเช้านี้ผมยังไม่ได้กินกาแฟโรงแรมเลย ก็เลยตั้งใจมากินกาแฟที่นี่ครับ ก็เมนูของเราก็คือ Honey Diamond อะไรสักอย่าง Diagonal อะไรไม่รู้ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่า
เน่า
อร่อยหรือเปล่านะ อืม เหมือน เหมือนกินนมตาหมีรสน้ำผึ้ง อร่อย อร่อย อันนี้อร่อย ชอบ ไปข้างในครับ
Thank you. Please switch off all your electronic devices, mobile phone in flight mode.